ครับ Moto Moment ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Yamaha Thailand ใน Motor Expo นะครับ มาดูกันว่าใน Motor Expo คราวนี้ Yamaha เนี่ยเอารถรุ่นไหนมาโชว์มั่ง มีรุ่นใหม่รุ่นไหนยังไงบ้าง แน่นอนไฮไลท์อยู่แล้วคือ Yamaha PG-1 เดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาดูทุกคันในบูธดีกว่าครับ เพราะที่ว่าเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจว่า เอ๊ะ เราจะมาที่บูธ Yamaha มาจับมาจองมาคร่อมลองดูตัวจริงได้ รุ่นที่เราเล็งไว้มีหรือเปล่าครับมาตรงหัวเขาเลยครับ ก็จะเป็นตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี ครับ นี่ก็จะเป็นฝั่ง Yamaha Big Bike นะฮะ หรือว่า yamaharidersclub อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คอัพพิเศษ ข้างหน้าเป็นคายาบ้านะครับ เป็น Full Adjust เลย แล้วก็ข้างหลังเป็น Öhlins นะ นี่สำหรับตัวท็อปของ Master Torque ซีรีส์ Master Torque ของ Yamaha ก็จะมี ศูนย์เก้า กับ ศูนย์เจ็ด นะครับ นี่เป็นตัวท็อปของ ศูนย์เก้า นะครับ ตามมาที่คันนี้ครับ Yamaha อาร์ เซเว่น นะครับ ก็ยังใช้เครื่องยนต์ สอง สูบตัว Master Torque ของซีรีส์ ศูนย์เจ็ด มาใส่ใน Fairing แล้วก็ตัวเฟรม Riding Position ที่ไปทางสปอร์ต แต่ว่ายังเป็นสปอร์ตที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ หรือว่าปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ท่านั่งปรับเปลี่ยนตำแหน่งแฮนด์ก็สามารถที่จะลง circuit ได้เลย มากันที่คันนี้ครับ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย ครับ ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ โช้คหน้าไดซ์ทองมาแบบนี้นะครับ ปรับแต่งได้ แล้วก็มีทรงของถังน้ำมันรูปทรงของทั้งหมดก็จะเป็นสไตล์เรโทรเป็น heritage มาเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสวยงามมากๆสำหรับรถ standard ที่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแนวนี้ถ้าใครชอบนะครับสำหรับซีรีส์ X X X S R ก็จะมีทั้ง เก้าร้อย แล้วก็มี เจ็ดร้อย ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปข้ามข้ามไป ไปนู่น เอส อาร์ เอส อาร์ ตอนนี้ก็จะเป็น เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับ ของแท้ต้องสตาร์ทตีนเท่านั้นนะฮะ ไม่ต้องไปหวังนะครับว่าจะมีสตาร์ทมือนะครับ โอเค ไปไหนละ ขออ่ะด้านนี้นะครับ ศูนย์เจ็ด ข้างหน้าอีกสองคัน สองสีนะครับ ก็ Yamaha M อันนี้เป็น ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ตัว standard standard นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ล้อน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็ตัว ศูนย์เจ็ด นี่ ศูนย์เจ็ด ราคาเท่าไหร่นะ บางทีมาดูราคาได้นะครับ ตัวนี้ราคาก็มาดูที่ Eco Sticker ข้างหลังก็จะอยู่ที่ สามแสนห้าพัน บาทครับ ถ้าเป็น ศูนย์เก้า ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ โอเค อ่ะ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่ง touring กันบ้างนะครับก็ที่ขึ้นแท่นอยู่ก็จะเป็น อ่ะมาดูนี่ก็ได้ตัวอ่ะน้องกลางของ X Series ก็คือ X-Max สามร้อย นะครับ ก็จะเป็นสีแดงตัวปีล่าสุดเลย แล้วก็มาที่ฝั่งนี้ครับเป็น T-Max ห้าร้อยหกสิบ นะฮะตัวนี้เป็น Tech Max หรือเปล่าขอดูก่อนนะครับ T-Max นะครับ ดูรายละเอียดความสวยงามรอบๆคันของตัวท็อปของสายสกูตเตอร์คันหนึ่งที่ หลายๆคนบอกว่าถ้าคุณอยู่สายสกูตเตอร์เนี่ยนี่คือตัวสุดอีกตัวหนึ่ง ของมันต้องมีฮะ สายพาน สบายๆซิ่งๆครับ feeling เวลาขี่นี้บอกเลยว่ามันมือมากนะ โอเค อ่ะฝั่งนี้ครับ ฝั่ง touring นะครับก็จะมีทั้ง Tracer นะครับ Tracer ไนน์ ที ที ตัวนี้สีดำล้อทอง ใช้เครื่องยนต์อ่าศูนย์เก้า ซีรีส์นะครับ Master Torque ศูนย์เก้า ซีรีส์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับสายที่ ท่องเที่ยวและสามารถที่จะมุดลงไปในทางลุยได้ นี่นะครับก็จะเป็น Yamaha Tenere เจ็ดร้อย ใช้เครื่องยนต์ Master Torque ศูนย์เจ็ด นะครับตัวนี้เป็นลายแล้วก็ปีล่าสุดนะครับสำหรับคนที่เล่น Yamaha เนี่ยลายนี้เป็นลาย signature ของ Yamaha เห็นปุ๊บก็คือจะนึกถึง Yamaha เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับเป็นจอสีแล้วนะ ไม่มีกุญแจไม่งั้นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับตัวสีขาวลายสีแดงแบบนี้แล้วก็ล้อสีทอง สวยๆเลย เดี๋ยวเราจะพาวนรอบบูธแล้วไปจบกันที่ตัว พี จี วัน นะครับ ด้านหลังวนมานะครับมันไม่ได้มีแต่แบบว่า นั่งขายกันอย่างเดียวนะฮะก็จะมีรถโชว์อยู่ด้านหลังอีกสามคันเดี๋ยวใครมาไม่ถึงก็จะมี Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า นะครับตรงนี้จะเป็นตระกูลหนึ่งห้าห้า นะก็มี เอ็กซ์ เอส อาร์ มี ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า แล้วก็ อาร์ หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้า ทั้งสามคันนี้ใช้เครื่องยนต์หนึ่งห้าห้า ซีรีส์ของ Yamaha ที่มี วาล์วแปรผันก็คือ วี วี เอ ครับ เรายังอยู่กันในกลุ่มรถเล็กของ Yamaha นะครับก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า น้องเล็กสุดของ Max Series เลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น เทา Lambo Y Connect นะครับ อ่าฝั่งนี้เป็น Yamaha Grand Filano สีขาวคาดดำเบาะแดงสวยๆเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ยังมานะครับ Fazzio นะครับ ตามด้วยด้านข้างก็จะเป็นตัว Aerox ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะ เพราะว่าเป็น Keyless นะครับ แล้วก็มากับ Y Connect ด้วย สีสวยมากๆ สีนี่เห็นแล้วแบบ อืม หลงมันที่สีนั่นแหละนะฮะแล้วก็ตัวฟินตัวรถแม่บ้านของ Yamaha นะครับ ที่ตัวนี้เนี่ยท็อปเลยนะฮะเป็นสีเทาออกนมๆหน่อย แล้วก็มากับล้อทองเบาะดำและเทาของเขาเนี่ยเป็นเทา two-tone ด้วยนะ อยากให้เพื่อนๆมาดูนะครับต้องตรง fairing แล้วก็ตัวบังลมด้านในตรงช่วงนี้นะครับ เขาจะเล่นเป็นเทาเงากับเทาด้าน แล้วเป็นเทาคนละเฉดกัน ตัวเรือนไมล์ฝั่งนี้เห็นไหมก็เป็น ขอบเล่นขอบสีดำพูดถึงการเล่นสีสันเนี่ยลงตัวมากๆฟินตัวนี้เรียกว่า ซื้อเก็บได้อ่ะ สวยอ่ะ อืม ซื้อเก็บซื้อใช้งานอ่ะ ขี่เดิมๆก็สวยแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้ เรามาดูกันที่ ไฮไลท์ของบูธ Yamaha ในปีนี้หนีไม่พ้น Yamaha PG-1 ครับ โอเคครับ อ่า หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่า ผมจอง PG-1 สีนี้เอาไว้อยู่ในร้อยคันแรกครับ จองแล้วโอนจ่ายโอน ห้าพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ที่ Yamaha PG-1 จะมาทั้งหมดสี่สีนะครับ มีสีฟ้าตัวนี้มีสีเหลือง สีดำแล้วก็สีน้ำตาลครับ ตัวนี้ให้ดูสีฟ้าก่อนนะ หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ แต่บางคนยังไม่เห็นนะครับ ดูรายละเอียดรอบๆคันของเขาเนี่ย แน่นอน PG-1 นะครับมากับเครื่องแล้วก็เฟรมพื้นฐานเดียวกันกับ Yamaha Finn หนึ่งห้าห้า แต่ว่านอกนั้นเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันนะครับ ตัวเฟรมเขาเนี่ยถ้าถอด fairing ตัวนี้ออก ตรงกลางจะมีตัวค้ำด้วยเพื่อเพื่อสมรรถนะในการลุย นะครับ ตรงนี้จะมีเหล็กค้ำอยู่อีกชิ้นหนึ่งนะ ไล่ดูจากข้างบนนะครับ ตัวมาตรวัดของเขาเนี่ยหรือว่าคนเรียกเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นอนาล็อกแท้ๆเลยนะครับ ก็จะมาเป็นไม้เข็มพูดง่ายๆ ตัวไฟบอกเกียร์ก็จะเป็นอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าแยกเลย ไฟเกียร์ว่างนะครับ neutral แล้วก็อ่า อันนี้ ก็จะเป็นเกจวัดระดับของน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟเลี้ยวไฟหัวฉีดสัญญาณไฟสูงนะครับ ดูแผงคอชิ้นออกมาเป็นงานอย่างนี้เลย ขึ้นรูปสวยงามมากนะครับ อ่า อย่างนี้อ่าประกับฝั่งนี้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟสูงต่ำแต่นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ นี่ บางรุ่นไม่ได้ให้มานะ ตรงนี้มีปุ่ม มีปุ่ม ดิฟไฟสูงได้ด้วยนะครับนี่ สะดวกสบายไม่ต้องมาป๊อกแป๊กตรงนี้ใช้นิ้วชี้ ดิฟไฟเอา หรือว่าเรียกว่ายกไฟสูงก็ได้นะครับ แล้วตัวประกับด้านขวานะครับ ราคานี้ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทให้สวิตช์ off run มาด้วย นะ ไม่ได้ไก่กานะครับนี่มีสวิตช์ off run มาแบบนี้ แล้วมี hazard light มาให้ด้วยแบบนี้ใครบอกว่าให้มาน้อยครับ อ่า hazard light ไฟฉุกเฉินให้มานะครับแล้วก็สวิตช์สตาร์ทมือตรงนี้ครับ โอเค ฝั่งด้านหน้าที่เป็นเรียกว่าเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือความที่เป็นสายลุยนะครับเลยให้ชุดโคมไฟหน้าที่เป็นโคมไฟแบบฮาโลเจน นะครับ มีหลอดฮาโลเจนมีหลอดไส้เป็นไฟหรี่นะฮะแล้วก็ เพื่อประโยชน์ในการซ่อมบำรุงครับค่าบำรุงรักษาจะถูกกว่าชุดไฟที่เป็น แอล อี ดี ที่จะมีราคาสูงกว่านะแล้วก็โช้คหน้าของเขาเนี่ยให้มาเป็นโช้คแบบแผงจับบนล่างแบบนี้สำหรับสายลุยก็จะรู้กันว่าอย่างนี้รถจะมีความมั่นคงมากกว่า ในทุกเส้นทางนะครับ แกนโช้คมีความยาวรับแรงกระแทกซับแรงได้ดีกว่าแล้วก็ปลอกยางหุ้มโช้คเพื่อไม่ให้เศษปูนเศษหินเนี่ยมากระทบตัวแกนโช้คให้เป็นรอยก็จะมีปลอกยางหุ้มอย่างนี้นะครับมีสามารถที่จะระบายออกก็ได้นะครับแล้วก็ ตัว กระบอกโช้คลงมาอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นปั๊มดิสเบรกหน้านะครับจานเบรกหน้า นะไม่มี เอ บี เอส ไม่มี ซี บี เอส นะครับ กระทะล้อขอบ สิบหก มาพร้อมกับยางขนาด เก้าสิบทับร้อย ขอบ สิบหก ทั้งหน้าทั้งหลังเท่ากันดังนั้นถ้าดับท้ายของรถจะบอกว่าเขาเป็น tracker ก็ได้เหมือนกันนะ ตัวกรองอากาศอยู่ตรงนี้ครับนี่กรองอากาศ ในไลฟ์ผมพูดผิดนึกว่าอยู่ตรงกระเป๋าข้างฝั่งนี้กรองอากาศก็ถือว่าอยู่ค่อนข้างสูงนะ ใครที่มองว่าเฮ้ยลุยน้ำได้แค่ไหนก็มาดูตำแหน่งกรองอากาศก่อนครับ ดันไปอย่าดับเครื่อง มันก็ไม่ดับนะครับอ่าจุดที่หลายๆคน มองว่าทำไมเขาไม่ให้ท่อไอเสียยกสูงมาให้นะครับท่อไอเสียก็มาไล่มาอย่างนี้เลยอันนี้ตำแหน่งพักเท้า พักเท้าคนขี่นะครับมี ยางเซาะร่องไว้แบบนี้สำหรับเวลาลุยๆลื่นๆ ก็มีช่วยเซาะร่องไว้ให้ยังเกาะกับพื้นเท้าพื้นรองเท้าได้ นี่ฟังท่อไอเสียมาดูกันนะครับทำไมเขาถึง ไม่ทำท่อยกนะครับเพราะว่า เขาต้องการให้มันซ้อนได้นะครับมีเบาะคนซ้อนมาให้มีพักเท้าคนซ้อนมาให้แล้วก็พักเท้าคนซ้อนเนี่ยอยู่กับเฟรมไม่ได้ไปฝากไว้กับ swing arm ดังนั้นการซ้อนนั่งไกลๆเนี่ยถ้าพักเท้าไปอยู่กับ swing arm พูดเลยว่าแรงสั่นสะเทือนจาก swing arm เนี่ยมันทำให้ไม่สบายนะครับอย่างนี้จะสบายกว่าดังนั้นถ้าคุณยกท่อมาไว้สูง ความร้อนต่อให้คุณมีการ์ดกันความร้อนยังไงแต่ความร้อนที่แผ่ออกมาในด้านขวาที่มีท่อไอเสียเนี่ยยังไงมันมากกว่าฝั่งซ้ายที่ไม่มีท่อไอเสียแน่นอนก็จะเป็นคอมเมนต์เวลาที่ คนซ้อนอยากได้รถอะไรนะครับเขาก็จะมองรถที่ท่อไอเสียอยู่ต่ำมากกว่าท่อไอเสียอยู่สูงท่อไอเสียอยู่สูง สวยกว่าไหมอันนี้แล้วแต่ความเห็นแต่ละคนนะครับ แต่ถ้ามองอย่างนี้ก็เราก็จะเห็นเหตุผลว่าอ๋อทำไมเขาถึง ไม่ยกท่อไอเสียงสูงถ้าใครอยากจะยกสูงก็ได้มีท่อแต่งตอนนี้มีของโยชิมุระออกมาและอีกไม่นานก็คงมีของหลายๆสำนักออกมานะฮะ อ่ะอีกจุดหนึ่ง ถ้าสังเกตนะครับยางเขาให้ยางแบบบั้งมาเลยนะครับยางบั้งมาเลยนะ เป็นยางแบบบล็อกก็ได้เออ ยางวิบากกันเลยนั่นแหละชุดไฟท้ายนะครับแยกมาใหม่เลย เป็นชุดไฟท้ายของเขาออกแบบมาใหม่เลยแล้วครับแล้วก็ ลืมบอกไป เบาะสองชิ้นนี้มันแยกกันได้อันนี้ถอดได้แล้วก็ใส่ตะแกรงนะครับถ้าอย่างเป็นตัวแต่งชุด Wanderlust Camper เนี่ยจะมีตะแกรงมาให้แล้วก็เบาะตัวนี้เปิดออก แล้วเติมน้ำมันน้ำมันอยู่ใต้เบาะนี้ความจุ ห้าจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ มีช่องเก็บของเล็กๆให้ นะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆรอบคันของ Yamaha PG-1 นะครับ ในบูธ Yamaha นะครับก็นอกจาก พี จี วัน ตัว standard ก็ยังมีตัวแต่งในคอนเซ็ปต์ทั้ง Wanderlust Camp แล้วก็ตัว Nutty มาโชว์นะครับนอกจากนี้ยังมีตัวแต่งพิเศษจากสำนักแต่งมาให้ดูอีกสองคันนะครับด้านนี้ครับ อ่า ฝั่งนี้จะมาในมุมของ Wanderlust Camper นะครับสีฟ้านะ แต่ว่ามีมีเพิ่มเข้าไปอีกหลายจุดคล้ายๆกันนะครับก็จะมีชิ้นไม้ตัวนี้แล้วแต่งมาในคอนเซปต์ของอ่ารถขี่ชายหาดนะครับ ใช้ตัวตะแกรงหลังของ Wanderlust Camper มาด้วยนะ ให้ดูไอเดียครับเป็นไอเดียงานแต่ง ท่อของโยชิมุระตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นท่อ ท่อออกล่างนะครับส่วนอีกคันนึงมาในสไตล์แบบ มอเตอร์คอร์สเลยนะฮะ อ่าท่อเป็นโยชิมุระเหมือนกันออกบนนะครับ ตัวนี้ก็จะดูเฟี้ยวฟ้าวเพรียวลุยลุย ลดน้ำหนักด้วยการลดมาใช้ไฟดวงเดียวอย่างนี้ครับ ท่อก็พร้อมลุยยกสูงนี้นะฮะ ดูรายละเอียดของงานรอบๆตัว Tracker นะครับตัวนี้ชื่อ Tracker นะครับ นี่นะท่อโยชิมุระสวยๆเลย โชคอัพมาแบบมี กระปุกแก๊สด้วยนะครับ
ที่มาพร้อมคู่สีใหม่ สไตล์ Dual Contrast ผสมผสานสองอารมณ์ให้ทั้งความวินเทจย้อนยุคและสะท้อนถึงความสนุกในนิยามแบบ Funky Urban ให้ทุกการขับขี่ของคุณบนท้องถนนสวนสนุกตา Horizon หนึ่งร้อยห้าสิบ ราคา
เพื่อนๆสามารถมาดูตัวจริงกันได้ที่บูธของ Yamaha ใน Motor Expo ครับผม